สวัสดีครับ ShowoffDuelist นะครับ วันนี้จะมารีวิว The Iron Fist นะครับ หรือไอ้หมัดเหล็กนะครับ <coughs> ชื่อไทย ชื่อไทย ถ้าเป็นหนังก็คงจะเป็นชื่อนี้ละไอ้หมัดเหล็ก โอเค ก็มีคนขอมาใน We Love Action Figure Web Page นะครับ ที่ผมทำอยู่ใน Facebook นะ โอเค Iron Fist ชื่อจริงๆเขาก็คือ Daniel Rand นะครับ ก็คือว่า Marvel เขาอยากจะสร้างตัวละครที่รับกระแสกังฟูที่กำลังมาแรงในตอนนั้นนะครับ เขาก็เลยสร้าง The Iron Fist ขึ้นมา ก็ Daniel Rand ชื่อเล่นเขาก็คือ Danny นะครับ ก็ Daniel Danny ก็ถ้าเกิดเห็นในหนังสือการ์ตูนที่อยู่ใน Avenger ว่าเป็นสมาชิก Avenger เรียกเขาว่า Danny ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ เป็นชื่อเล่น แล้วก็พ่อของแดนนี่เขาหลงไหลในการค้นหาคุนลุนนะครับ คุนลุนนี่ก็จะเป็นวัดกังฟูจีนที่อยู่บนหิมาลัยนะครับ เหมือนตอนที่แล้วเลยมีวัดไม่ใช่วัดสิ ที่ด็อกเตอร์สเตรนจ์เขาไปหาไอ้นักเวทชาวจีนนะครับ บนหิมาลัยไอ้นี่ก็อยู่หิมาลัยเหมือนกันไม่รู้จะใกล้ๆกันหรือเปล่านะ <laughs> โอเค ก็เขาพ่อแม่ของเขาก็ได้ไปค้นหาครับแล้วก็ตาย แล้วก็แดเนียลได้เดินทางไปที่คุนลุนแต่ว่าไม่ได้เดินทางไปที่หิมาลัยนะครับ เขาเจอประตูที่เปิดจากโลกภายนอกทุก10 ปีนะครับ ก็คือแบบมันคงจะเหมือนประตูมิติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้เดินไปที่หิมาลัยโอเค พอไปที่คุนลุนเขาก็ได้ไปฝึกวิชากังฟู แล้วก็พิชิตมังกรชื่อโชเหลานะครับ ก็การที่พิชิตมังกรชื่อโชเหลาเขาก็ได้ไอ้นี่นะครับ เป็นรอยสักรูปมังกรบนหน้าอกเขาก็ไอ้รอยสักนี่ก็ให้พลังคือหมัดของเขานี่จะแข็งแรงกว่าปกติก็มีไฟออกมาเหมือนที่เห็นนะฮะแล้วก็เขาจะมีพลัง healing factor ด้วยนะครับ ไม่ใช่เหมือนวูล์ฟเวอรีนอะไรเงี้ยเขาก็ช่วยรักษาตัวเองได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดปล่อยออกมาจะช่วยรักษาคนอื่นได้นะครับ หลังจากได้พลังนี้เขาก็กลับไปเป็นฮีโร่ที่นิวยอร์กโอเค แค่นี้แหละ ก็รวบรัดหน่อยนะครับ เพราะว่า <coughs> ขี้เกียจหาเยอะ โอเค ก็ชุดนี้เป็นชุด original นะครับ ที่ออกมาตอนปี 7080 จำไม่ได้เหมือนกัน ก็ตัวนี้ออกมาเป็นแพ็คคู่นะครับ กับ Luke Cage หรือว่า Power Man ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะรีวิววันหลังนะครับ ถ้าเกิดมีเวลา แต่ส่วนใหญ่คนอยากจะดู Luke Cage ปัจจุบันมากกว่า เพราะว่าตัวเก่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็ตัวนี้ออกมา3ตัวนะครับ ตัวแรกอันนี้เป็นตัว original แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งออกมาชุดสีเขียวเหมือนกันหมดนะครับ ยกเว้นไม่มีปอก ไม่มีไอ้ปกเสื้อ แล้วก็ตัวที่3นี้เป็นตัวสีขาวคือเป็นชุดปัจจุบันนะครับ โอเค ตัวนี้ก็มากับ accessory อันนี้นะฮะ นี่นะ เป็นไฟ ก็เคยให้ดูไปแล้วนะครับ ผมว่าสวยดี ชอบมากกว่าไอ้พลัง Energy ไอ้ funnel ของ Iron Man เยอะนะครับ โอเค ตัวนี้ไม่ได้มากับ figure stand นะครับ แต่ว่ามันยืนลำบากก็เลยต้องเอามาวางนี้เป็นฐานไซคลอปส์นะ โอเค เอามาดูหน้ากันเลยครับ นี่นะ ก็ไม่มีอะไรมาก เขาก็ใช้ผ้าคลุมปิด แต่ไม่รู้ทำไมตามันเป็นอย่างนี้ <laughs> แล้วก็ดูรอยสักนะครับ รอยสักมังกรทำได้สวยนะครับ ไม่มีข้อบกพร่องอะไรเลย แล้วก็ ปกเสื้อนี่รู้สึกว่าเขาจะทา เอ้ยไม่ ทาสีก็โอเคนะ มีสีเลอะตรงนี้หน่อยนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลอะออกมาหน่อย แล้วก็นี่ตรงนี้ก็เลอะ Quality Control นี่มีทุกตัวเลยนะครับ คือจีนทำก็รู้อยู่ จีนทำทุกอย่างอยู่แล้ว ก็ ปกเสื้อนี่เขาติดกาวไว้นะครับ ก็คือปั้นโมมาแล้วก็คอเสื้อติด แล้วก็การ paint ทั้งตัวนี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เลือกสีเขียวได้เหมาะมาก เหมือนในการ์ตูนเป๊ะเลย เหมือนใน comic นะ มันไม่มีการ์ตูน แล้วก็ มี airbrush นะครับ ตรงนี้เป็นไฮไลท์ ไฮไลท์ตรงกล้ามจะเป็น เห็นว่าจะเป็นสีดำออกเขียวเขียวเข้มนิดนึงนะครับ นี่ ทำเป็นไฮไลท์ได้ดูดีมาก พอกระทบแสงแล้วก็สวยเลย ผมชอบ paint สีนี่ไม่ใช่แนว metallic จะเป็นแนว matte นะครับ ผมว่าดูดีเลย แล้วก็ไอ้ ผ้าคลุม ไอ้ผ้ารัดเอวนี่เขาติดกาวไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ติดกาวไว้ รู้สึกว่าจะเป็น2ชิ้นนะ ไอ้อันนี้กับอันนี้จะแยกกันนะครับ นี่อันนี้ก็ขยับได้นิดหน่อย แต่ว่ามันไม่ใช่ articulation อะไร แล้วก็นี่ฮะ ใส่รองเท้าแตะ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร มันเหมือนแตะ แตะแบบ ออกแนวเหมือนอาลาดินนิดๆนะฮะ ไม่รู้ว่าคนจีนเขาใส่อย่างนี้หรือเปล่านะ แล้วก็กางเกงขาสั้น โอเค articulation อ้อ ลืมบอกไปหัวนี่นะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้มันดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าเกิดขาดไอ้นี่ไปก็คงจะดูแปลกๆ ไอ้นี่มันก็ทำให้ดูดีขึ้นมาหน่อย เหมือนมีจุกอะไร โอเค articulation นะครับ หัวหมุนได้ 360 ครับ แขนหมุนได้ 360 เข้าออกได้ ไบเซ็ปหมุนได้ 360 นะครับ ศอกเข้าออกได้ มือหมุนได้ 360 มือข้างหนึ่งเป็นกำหมัดนะครับ Iron Fist นี่ ตัวนี้เป็นตัวที่2ที่ออกมาครับ ตัวแรกออกมานี่มือไม่มีกำหมัดนะครับ เป็นมืออย่างนี้สองข้าง ก็คือคนไม่ชอบเพราะว่ามันชื่อ Iron Fist Fist แปลว่าหมัดนะครับ แล้วมึงไม่ทำหมัดให้มันมาแล้วจะโพสยังไง เขาก็เลยออกตัวนี้ออกมาเพื่อเป็นการขอโทษนะครับ แต่ก็ให้กูจ่ายตังค์เหมือนเดิมนะ ขอโทษมึงก็ให้ฟรีๆสิ โอเค แล้วก็ตัวหมุนได้ 360 นะครับ ขึ้นลงได้ไม่มี waist articulation แล้วก็ขาหมุนได้ 360 นะครับ Double jointed knee เท้าหมุนได้ 360 ขึ้นลงได้ โมนี้ก็คงจะดูก็คงจะรู้นะครับ เพราะว่าโมนี้ผมเคยรีวิวไปเป็นล้านรอบแล้ว ที่ผมบอกเป็นโมที่เล็กที่สุดกระหล่องที่สุดแล้วก็ใช้บ่อยโคตรๆบ่อยมาก ก็เคยรีวิว Quicksilver ไปนะครับริชาร์ด โลคี สไปเดอร์แมนชุดดำ แล้วก็หลายหลายตัวเยอะมากครับ ผมนับได้อ๋อฮาวอกด้วยนะครับ ผมนับได้ประมาณ 30-40 ตัวที่ใช้โมนี้นะ เลิกสักทีเหอะ โอเค ก็ตัวนี้ก็โพสท่าอะไรมันก็ง่ายไปหมดนะครับ แต่มือนี่ก็ใช้บ่อยแล้วก็เปลี่ยนบางที แต่ก็ดูเท่นะครับ นี่นะ โพสท่าอะไรมันก็เท่ไปหมด นี่ lock on โอเค ตัวนี้นะครับ ผมโพสไว้บน stand นานไปหน่อยนะครับ ถ้าเตะเนี่ย ขามันเลยงอนะ นี่นะฮะ ถ้าสังเกตดีๆ ขาข้างนี้ปกตินะครับ แต่ขาข้างนี้มันจะงอมาทางนี้นิดนึงเห็นไหมฮะ คือพลาสติกเป็นธรรมดาของพลาสติกนะครับ ถ้าเกิดเราปล่อยให้มันอยู่ในรูปนี้ไปนานๆ มันก็จะงอเนี่ยฮะ ก็แก้กลับก็ยากเหมือนกัน แต่ก็โอเค เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างนี้แบบเอาไปแช่น้ำร้อนอะไรหน่อย ผมเคยพูดบ่อยแล้วก็อาจจะช่วยได้นะครับ แต่ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน โอเค Iron Fist ผมไม่มีอีกตัวหนึ่งนะที่มันไม่มีกำปั้น คือไม่รู้จะเอามาทำไม แล้วก็ ถ้าเกิดใครสงสัยว่าตัวปัจจุบันเป็นไงเป็นอย่างนี้นะ นี่นะเป็นชุดขาวปัจจุบันถ้าใครเห็นใน New Avenger หรือว่า Avenger vs X-Men นะครับ เขาเป็นสมาชิกของ New Avengers นะครับ หรือว่าก็ New Avengers ก็อยู่ใน Avengers โอเค ตัวนี้นี่มีข้อบกพร่องนะครับ นี่ผมสั่งทางออนไลน์นะเลยไม่ได้ดูเลย นี่ตรงมังกรนี่เขาทำสีได้ไม่ดีเลยนะฮะ คือมันอยู่ข้างหน้าด้วยอะปกปิดก็ลำบากมันเป็นสัญลักษณ์เลย ชุดนี้เขาก็ใส่ตอนอยู่ Defender ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่มาจนถึงปัจจุบัน ผมชอบชุดสีขาวมากกว่านะ ก็ดูอ่ะเปรียบเทียบกันได้นะครับ นี่ ดูตาจะแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวลองโฟกัสนี่นะฮะแต่ผมชอบอันนี้มากกว่า ดูคล้ายๆแบทแมนนิดๆ ตามีขีดขึ้นมา เหมือนจะเปลี่ยนโมด้วยนะครับ หน้าตัวนี้ดูคางมันจะเหลี่ยมๆหน่อย ไม่ได้พูดถึงการเมืองอะไรนะ อย่ามาว่าผม <laughs> โอเค แล้วก็หมัดเหมือนกันนะครับ ใช้โมเดียวกันอีกแล้วครับท่านอีกแล้วอีกแล้ว Hasbro เอ้ย โอเคนะฮะ ก็รีวิวจบไปแล้ว stand หล่นไปแล้ว เดี๋ยวเก็บแป๊บหนึ่ง โอเค ตัวนี้ก็มากับอันนี้เหมือนกันนะครับ ตัวสีขาวมาเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะรีวิววันหลัง แต่ไม่รู้จะรีวิวดีเปล่า เพราะว่าโชว์ไปแล้ว <laughs> คงไม่อยากให้รีวิวกันแล้วนะ ก็ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้นะครับ ก็กดไลค์กันด้วยนะครับ subscribe ด้วยก็ได้ พอผมเริ่มพูดอย่างนี้แปลว่าคลิปมันใกล้จะจบนะ อย่าเพิ่งปิด <laughs> ผมอาจจะมีอะไรเพิ่มเติม โอเค เพราะหลายคนผมเวลาดูรีวิวก็เป็นคนหนึ่งอะกด พอใกล้ๆจบกูปิดเลย ไม่สน โอเค แล้วก็ ตอนหน้าไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับ อาจจะเป็นแมกนีโต หรือว่า ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นกรีนกอบลินก็ได้ ก็เลือกมาแล้วกันครับแมกนีโตหรือว่ากรีนกอบลินนะครับ ตัวร้ายหลักๆเลย ตัวร้ายของ X-Men แล้วก็ของ Spider-Man นะครับ ก็กดคอมเมนต์มาได้ครับ ว่าอยากให้รีวิวอะไรต่อไป ผมไม่มี Luke Cage นะครับ Luke Cage ตัวใหม่ผมไม่มี แล้วก็ โอเคนะ มันอาจจะออกแล้วก็ได้นะครับ ตอนนี้คือตอนอาทิตย์หน้านี่ผมจะรีวิวไอ้2ตัวนั้น แต่ว่ามันอาจจะออกก็ได้ ตอนนี้ ก็ถ้าเกิดดูในอีกอาทิตย์หน้า ถ้าเกิดเพิ่งมาเปิดดูอาทิตย์หน้ามันคงออกแล้ว แต่ถ้าดูตอนโพสต์ใหม่ๆก็คงยังไม่ออกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ